ซื้อหน้างานก็เอ้ย มีขายหน้างานไหม
มี
อืม เออ เห็นอยู่
เออคนแคะ
ขนมครกสิบบาท
เห็นที่หว่องมันทำไหม เด็กสองคนเนี่ย แล้วอีกรูปหนึ่งอ่ะ
เหมือนเด็กขาดสารอาหารอะไร
อุ้ยเสียว
มารับเร็วจังเลย
เอ๊ะเห็นเอ๊ะเห็นได้กับใคร
ก็อยากจะดูแล เพราะว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ดูแล
หรอ
โทษนะ
แจ็คโกรธมากเลย
โอ้ยโกรธ
นี่รับงานนอก
โอ้
พี่แจ๊ค
ถ่ายก่อแก้วนี้
อะไรเนี่ย
ก่อแก้วปีศาจนี้
เออไม่มาโกน
อุ้ยเออรายการนั้นมันมากเลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ย
ทำไม
มันอ่ะ
ถ่ายก่อแก้วนี้
ไม่มาโกน
โอ้ จองเดือนจองหลายเดือนแล้ว
มาสักแป๊บหนึ่งก็ได้
อยู่ใส่ทั้งวันนี้
เอาไว้
โดนออนตั้งห้าวันนี้
แล้วเขาบอกตอนไหน
ฮะ
อ๋อเขาจองข้ามไปเลยใช่ไหมล่ะ
เฉยเนี้รายการประจำนี้
เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ก็ อย่างนี้ ดังแล้วไม่นั้นแบบนี้
ไม่นะนี่เดินมาขอโทษจากใจ เราก็รักเน็ต
เอาขายบัตรช่วยหน่อยเร็ว
เอาค่ะอย่าลืมนะ บัตรราคา สามพันห้าร้อย ได้หายใจลดต้นคอด้วย
โอ้
พรุ่งนี้กับวันศุกร์ถ้าใครซื้อ
พุธกับพฤหัส
สามพัน อะไรนะ
พุธกับพฤหัส
บอกยังผิดเลย
อ๋อพรุ่งนี้
เออข้ามมันทำไม
กับพฤหัสแล้วมาข้ามตรงมา พรุ่งนี้กับพฤหัสถ้าใครซื้อมีโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่ค่ะ
จาก สามพันห้าร้อย
เป็น
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ลดทำไม
ลดห้าบาท
ไม่ใช่
ลดห้า
ลดห้าร้อย
ห้าร้อยเลยนะครับห้าร้อยนี่กำไปทำอะไรได้ตั้งเยอะนะครับอย่างน้อยผัดไทยทิพย์สมัยได้อีกสองจานนะครับผม
ใช่ เออ
ราดหน้า เจ๊ไฝนะครับได้ครึ่งจาน
เออ
เขาขายไหม
และที่สำคัญครับผมข้าวร้านลุงตรงนี้นี่ได้แปดกล่อง
โอ้โหดีมากถ้างั้นต้องรีบซื้อกัน
ครับผม ต้องรีบซื้อเพราะอะไรไหมฮะ
ใช่ เพราะ
ถ้าไม่เด็ดจริงอ่ะ ไบรท์กับเนทจะไม่สามารถจัดงานแบบนี้ได้
อ๋อ
หนึ่ง production แสงสีเสียง
Impact
ทั้งหมดนี้คือยิ่งใหญ่ฮะ
อืม
เพราะเป็นชุดเดียวกับ เอ เอฟ หก
ฟังดูดีนะ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
ที่ซื้อที่บอกมาเมื่อกี้พังหมดเลย
ยิ่งไม่ นี่ใช่อันนั้นเขาต้องมาเป็นแพ็คนะ
อืม
เราแค่สองคนนะคิดดีๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็คือ เราเนี่ยเรียกว่า production นั้นจริงๆเป็นของไบเนสแต่ให้
อืม
เอ เอฟ หก ยืมเน่เน่
ว่าแล้วไง
ถูกต้องไหม
วันเสาร์คือให้เขานั่นไปก่อน
ให้เขาซ้อมใหญ่ไปก่อน
เราเตรียมตัว
เราคือพอเคลียร์ทุกอย่างแล้วเราถึงค่อยเล่น
อืม ว่าไงที่เขาบอกงั้นเนาะ
ถูกต้อง
โอเคโอเคกันก็งั้นก็ได้
นะเพราะฉะนั้นแค่นี้ก็ไม่ควรพลาดแล้ว
ไม่ควรพลาดค่ะ
ไม่ควรพลาดแล้ว
ใช่ค่ะ
หรือ
หรือ
สามพันห้าร้อย
อืม
ยังตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะจะได้ใกล้ชิดขนาดไหน
ใช่
พูดเลยว่า
อืม เป็นโรคอะไร
ขนลุกแน่นอนอ่ะพูดเลย
ใช่พี่แจ๊ค
เลือกได้ไหมว่าจะว่าจะหายใจลดติ่งหูใคร สมมติพี่เลือก
ยืนอ่ะ
เลือกหายใจลดติ่งหูไบร์ทคนเดียวได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้
ขู่เลือ
น่ากลัวแจ๊คน่าตกใจเนาะ
จริงสามพันห้าร้อยน่าไปมาก
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าจะมีปิดเชฟแมนเลี้ยงด้วยสำหรับคนที่ซื้อแมนที
เหรอ
เชฟแมน
จริงไหม
เป่าจะเป่าลาวา หมูกรอบหนังบาง
อืม เหรอ
เชฟแมน
อ๋อนี่พี่พี่แจ็คจ่ายนะ อืม
ไปเถอะครับ
ใช่ค่ะ
ผมบอกเลยว่า หลังจากนี้หาดูได้ยาก
ต้อง
Brightness Production ใหญ่ขนาดนี้หาดูได้ยากเพราะ
เป็นโปรโมชั่น
เอ เอฟ หกเขาจะไม่จัดแล้ว
พี่แจ็ค หมายความว่าเยี่ยง
หมายความว่าจะไม่มีใครมาลองทาวลองอะไรให้เราแบบนี้แล้ว
ไม่ใช่ปะ อ๋อโอเค
ครั้งนี้ยิ่งใหญ่เอฟเฟกต์อลังการอย่างแน่นอน
อืม
เรียกว่า M Theater สั่นตั้งแต่ชั้นบนจนถึงสตาร์บัคด้านล่าง
โอ้โห
พูดเลย
โอเคพูดเลยนะ
ใช่เพราะว่าวันนั้นคิมยอนจุงจะแวะไปแถวนั้น
ไว้เนตดิ
ไบเนส
อืม
คิมยอนจุงไปอีกวันหนึ่ง
ไปวันหนึ่ง
อ่านะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
สามพันห้าร้อย สามพัน อะไรนะ
สามพัน
สามพัน สองพันห้าร้อย
พัน
สองพันพันแปดพันเจ็ด
พันแปดไม่มีสอง
พันเดียว
พันไม่มีไม่มีแล้ว
พันเดียว
พันพันเต็มแล้ว
พัน พันแปดกับพันหนึ่งเต็มแล้วเพราะเขาอยู่หลังๆเพราะว่า
ใช่ เหลือ
สองพันห้าสามพันสามพันห้า
กะออกก่อนไง กะว่ายังไม่จบออกแน่เลยที่หลังที่หลัง
แรงอยู่อยากอยู่ต่อดิ
ออกไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าขำปวดขี้เลย
โอ้
ขำขี้แตกขี้แตนอ่ะ
โอเคโอเคมีความสุข
อยู่ข้างหลัง
กินจนคอแห้งกินน้ำปวดฉี่โอเค
ใช่จะได้เข้าห้องน้ำสะดวก
อืม
นี่คือปัญหาของคนบัตรพัน
โอเค
แต่สำหรับสามพันห้าผมพูดเลยนะครับขี้ที่ตรงที่นั่งได้เลย
ค่ะ
ถ้าขำมากคือ ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำน้องคุณนั่งหน้าคุณขี้ตรงนั้นได้เลย
เดี๋ยวไปกวาดให้เอง
ครับผมนะตรงจุดนั้นยืนยันไปเลยว่า
คือเขาจะอยากมาไหมเนี่ย
exclusive จริงสามพันห้าพูดเลยนะครับมีเพียงแค่สามที่นั่งนะครับผมสามพันห้านี้
อืมใช่โอเค ไม่เยอะเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
เยอะ แถวแรกแถวสอง
อืม
นี่คือ สามพันห้าร้อย
ใช่
แถวสามแถวสี่
ห้าแถว
สี่แถวแรกเลยสามพัน
ประมาณห้า
หูใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้า ใช่พี่
เรียกว่าถ้าจามไอเอิญบนเวทีขี้มูกมีติดหน้าคนข้างหน้าแน่นอน
มาก ต้องเต็มทิชชู่ไป
โอ้โห
คือใกล้ชิดมากเลยพูดอย่างนี้ถูกต้อง
จริงเหรอ เปลี่ยนชุด กี่ชุดเตรียม costume ไว้กี่ชุด
ชุดเดียวตลอดงาน
ไม่ production
เอ้ยชุดเดียวตลอดเลยเหรอ
ไม่ได้ เราเปลี่ยนชุดตามคอนเซปต์เพลง
ยืม ยืม เอ เอฟ หก ได้ พูดเลยว่าของเขามีเตรียมแบบคนละหลายชุดเออ
โอ้ยยืมเจนี่ดีกว่า อืมยืมเจนี่กัน
เออ แล้วก็เออเปลี่ยนชุดเพลงเพลง
อืม
เตรียมมาเยอะไหมเพลง
เยอะมาก
เหรอ
อืมทำไม
ถ้าไม่ไม่พอยืมเขาได้เพราะทางนั้นเขาก็เช่าเพลงมาเยอะเหมือนกันเออ
ฮะโอเคอย่าเพิ่งไป ยู เอฟ หก เดี๋ยวจะซ้ำ
ใช่ ใช่ใช่หรือ ไปดู เอฟ หก ก็ได้
อ๋อ
ฮะ
คือฝึกร้องไปก่อน
ฝึกร้องไปก่อน
แล้วก็มาร้องที่คอนบีเอ็น
ใช่เพราะชอนบีคอน บี เอ็น นั้น
ช็อต
sequence เหมือน เอฟ หก เลย
สคริปต์เดียวกันทีเดียว
จากที่เดียวกันเพราะว่า
เวทีเดียวกัน
show direct คนเดียวกัน
ฮัลโหล
นะครับผมไง
อ๋อไม่อยู่
ไอ้โอ้โห
ไม่ได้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 
แต่บอกเลยครับว่า รับรองไม่ผิดหวัง
อืม
ถ้าดูแล้วไม่สนุก
ให้มา
อมบัตร สามพันห้าร้อย กับขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลย
ผมขี้มาด้วย
ผมเอาตัวผมเป็นประกันได้ ให้อม
พี่รับนะ
นะ
พี่รับคนเดียวนะ
ได้เลย
แล้วก็กล้าอมขี้เหรอ
โอ้
ต้องค่า
เออ มันยากตรงนั้นไง
อมขี้มาพ่นใส่หน้าผม ผมจะรับเพียงคนเดียวครับน้อง บี เอ็น ทั้งคู่ผมไม่เกี่ยว ถ้าไม่สนุก ผมบอกเลยว่า ไม่มีวันนั้น
เออ
เพราะมัน
สนุกมาก
สนุก
แน่นอน
ที่สุด
สามารถหัวเราะแล้ว ได้ผมย้ำผมย้ำนะครับผมตรงนั้นได้เลยนะครับ
โอ้ยพี่แจ๊ค
ขอให้อ่ามันตลกไงมันสนุกไง
ดีดีตลกใช่ไหมหนูร้องไห้แล้วเนี่ยน้ำตาไหลเลย
เออ นะครับแล้วต้องขอโทษด้วยนะครับว่า
ซาบซึ้งกับพี่แจ็คนี่แหละ
ผมอ่ะไม่สะดวกจริงนะครับว่าส่งสองไปแทน
นี่ไง
อาจจะไม่ตลกเท่าผมแต่พูดเลยว่า
หลอกว่ะ
วาย วาย
ล้อเล่นหลอกคนละสไตล์ไงพี่อย่างเงี้ยไม่มีใครเหมือนดูดิ
ไม่เหมือนใคร
โอ้ยหายากอยู่
ไม่เหมือนเลย
สามพันห้าอย่าไปซื้อเลยนะครับผมผมพูดเลยนะครับบัตรฮะ
ซื้อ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 
อ๋อสามพันห้ายังซื้ออยู่ยังซื้ออยู่นะครับ
อืม ใช่
แล้วบอกเลยว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญอยากย้ำว่าคุณนะครับไปดูคอนเสิร์ตนี้นะครับอยากให้คุณนั้นนอนให้เต็มอิ่ม
อืม
นะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าในงานนี้จะง่วงมากนะครับผมอยากให้หลับในงาน
แจ๊ค
นอนให้เต็มอิ่ม
ไม่ไปแล้วยังมา
นอนให้เต็มอิ่มจะได้สดชื่นรับความสุขเอ้ยน้องเบียร์น้องน้องเอ็นของฉัน
ถูกต้อง ไม่มีจังหวะไม่มีจังหวะให้ได้นอนมีแต่ตื่นตาตื่นใจ
เหงือกเรียกว่าเหงือกเนี่ยเฮ้อ
เหงื่อใครอ่ะ
เปิดอย่างนี้เหงือกล้นหัวเราะเหงือกล้นเลย เพราะว่าจากครั้งที่ผ่านมาอ่ะไม่ไม่นับเอ่อคอนเสิร์ตไม่นับแฟนของของ
อืม
บี เอ็น
อืม
แบบไปตามดูละครเวทีของหนูไปอะไรเงี้ย
อ่า
บทหนูเนี่ยสามารถขโมยซีนทุกคนบนเวทีได้
อืม
และการแสดงของหนูเนี่ยเรียกว่าระดับ top top five ตอนนี้แล้ว
โอ้ย
ครับผม
หนึ่งถึงสี่คือ
นะเพราะ เพราะฉะนั้นนะครับ
เออคือใครบ้าง
top five
อืม
นะครับ การแสดง ไม่มีใครแข่งกับเราเลย อันนี้คือเราอยู่เลือกเอาว่าจะอยู่อันดับไหนได้เลยใน top five
คือไม่มีใครลงแข่ง่
แต สามพันห้าร้อย ผมย้ำนะครับ
ค่ะ
ยังพอมีอีกนิดหน่อย สี่แถวตอนนี้เหลือไม่มากนะครับผมพูดเลย
อืม
รีบจองตั้งแต่วินาทีนี้ที่ True Fantasia Call Center
ศูนย์
ศูนย์ แปด
นะเหรอ เบอร์อะไร
ศูนย์แปดสาม
ใช่
อ๋อ
ศูนย์ แปด
สามเก้า
สาม ครับ
สอง
อะไรนะ
สามเก้าสอง
ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ
ใครหลับเนี่ย
ถ้าอยากรู้เราโพสต์อยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้ว
อืมใช่
พิมพ์อยากดูบี
Facebook
บี อ่ะ เฟซบุ๊ก
Facebook w w w true fantasia com
เออ นี่ไปฝึกพูดภาษาอังกฤษมาไหนเนี่ย
ใช่ นั่นสิ
จะไปตีฝรั่งให้ตาย พูดถึงแข็ง
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
อืม
สามพันห้าเนี่ยเขาอ่ะ
เออเออเออ
ด้านข้างอ่ะเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าซื้อกลัวน้องอยู่แต่ตรงกลางบอกเขาหน่อยด้านข้างอ่ะ
ลองให้หน่อย บอกเลยว่าครั้งนี้เรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมเคยดูคุณอุดมแต้พานิชเดี่ยวไหมฮะ
อ่าเคย
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพัน มุกนั้นไม่มีนะครับในงานนี้ผมบอกเลยเพราะว่าเราจะไม่มีการแบบมาเล่นมุกซ้ำคนอื่น ส่วนที่ด้านข้าง
เออ
นะฮะ
ค่ะ
ทุกคนได้ใกล้ชิดแน่นอน
ได้
เพราะ stage ในครั้งนี้นะครับเป็น stage ทอดยาวด้านข้าง
ตรง
ข้างหน้าไม่มีตรงกลางไม่มีเป็น stage ด้านข้างไบร์ทฝั่งหนึ่งเนทฝั่งหนึ่งเล่นงานปึ้งปัง เป็นการคืนกำไรให้คนด้านข้าง
อ๋อ เห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมไม่ซื้อแล้วทางจะเสียใจ
จะไม่ นี่ไงนี่ไง
ไปอัดแน่นกันอยู่ด้านหน้าเลยด้านข้าง
ใช่ใช่แล้วมีของที่ระทึกด้วย
ไม่ได้ อืม ลึก
อืม
อืม
ระลึก
อืม
แจกให้เฉพาะคนด้านข้าง เอ้า
ด้านข้าง
ด้านหน้าสาแก่ใจแล้วนี่
เออ
อยากได้อะไรก็ได้แล้ว
ได้เห็น เออ
สงสารคนด้านข้างมาก
เออ
นะครับ เรียกว่างานนี้มีเฉพาะแถวริมสุด upsell upsell
อัพเซล
มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยเฉพาะแถวริมสุด
อืม ใช่
โอ้โหพรุ่งนี้ตื่นมาคนจองคนย้ายขอย้ายอยู่ริมสุด
กลางว่างกลางว่าง
อยากได้ของไม่ได้อยากเน้นดูโชว์อยากได้ของ
กลางว่าง
ฮะ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ฮะ
เป็นประวัติการอ่ะตรงกลางแม่งห่วย
ตรงกลางว่างแห่งเลย
ทีนี้ตรงกลางโบละ
หัวล้านตรงกลางอย่างนี้เลยด้านข้างแน่นเพราะเรามีของที่ระลึกมอบให้ถูกต้องไหมครับ นี่มีคนมายืนยันแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นครับ วันอาทิตย์นี้ รอบเดียวครั้งเดียวเท่านั้นครับที่คุณจะได้ใกล้ ชิด สนิท ในติ่งหูทั้งสองคนครับผม นี่คือไบเนสแฟนมีตเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน สองพันสิบสี่ อ่ะ ไบเนส fan meeting คอนเสิร์ต สองพันสิบสี่ ทดแทนสิ่งที่พี่ไม่ได้ไป
ดีมากพี่เมื่อกี้กี่ชั่วโมงคะ
ช่วยเหลือ ครับ
ชั่วโมงกว่า
พูดไปเมื่อกี้ชั่วโมงกว่าเลยพี่คุ้มมาก
โพสต์ยาวๆรับรองขำตลก
พี่แจ๊คขอบคุณมากคือจริงๆอะอยากให้พี่แจ๊คไปเป็น
ขอบคุณมากครับผม
เอ็ม ซี เอาร้องไห้เขาเสียดายเห็นไหมเขาร้องไห้
ได้ไหมครับ
เขาอยากให้ไปเขาอยากให้ไป
เสียดายเลยครับ สมน้ำหน้าใช่ไหมครับสมน้ำหน้าไม่ได้ไปอย่างนี้
ไม่จริงๆอยากได้พี่แจ๊คไปแต่เขาติดงานเขาเขาถ่ายนู่นนี่นั่นรายการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปไม่เป็นไรครั้งหน้า
แต่สองคำเหมือนกัน
สองคำ
สองสองคำเลยอ่ะสองขำตลกมากเชื่อพี่
สองคำ
สองคำตลกสองไม่ผิดหวัง
พี่ขาเอ้ยพี่สองก็ขำ หล่อด้วย
หล่อด้วยตัวแน่น
อืมแล้วพี่อ่ะ
ซื้อบัตรใบเดียวเท่ากับได้ดูหลายคนเพราะสองเหมือนแน่นรวมหลายคนเอาไว้
เอ๊ะแล้วพี่อ่ะ
เนี่ย นะ ของพี่เน้นๆคุณภาพ
อืม
เรียกว่าลูกชิ้นกลมๆอย่างเด้งไม่เท่าพี่
ไอ้
เช็ค
อย่าลืมนะครับผม ถ้าท่านใดจองบัตรด้านข้างไว้เตรียมตัวรับของที่ระลึกได้เลย
ย้าย
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้พอเปิดแล้วต้องซื้อด้านข้างให้เต็ม
ถุงจากถุงจากคนนั่งหน้าป่ะ
ผมบอกเลยว่าผมเมื่อกี้ผมขึ้นไปดูของที่ระลึกแล้ว
อ่ะ
นะครับเรียกว่า
พี่อะไรเหรอ
น่าสะสมมาก
อะไรเหรอมันยังไม่รู้
แม็กแม็กเน็ตบัตรอะครั้งแรกของงานยังเหลือเยอะ
ไม่ได้ยินเลย
บาปมาก
แล้วแถมงานของเต่าชายด้วย magnet งานเต่าชาโอ้โหน่าซื้อมาเลยครับมี
ครับพี่
magnet เต่าชางานนี้น่าซื้อมาเลยทีเดียวผมบอกเลย มาถูกทาง
อืมทำเลย
มี magnet เต่าชาแถมให้
อืม
นะครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคพี่ดีหมดพี่พูดอะไรอ่ะ
แถวข้างจัดไปเลยครับ
อืม
เฉพาะ สามพันห้าร้อย เท่านั้น
ใช่
จองบัตรได้แล้ว
พอ
นะครับผม
พอ
ขอบคุณมากครับผม
ครบแล้ว พี่ดาวคุณนะคะ
ขอโทษจริงๆรู้สึก
ไม่เป็นไรพี่ ครั้งหน้านะพี่นะ
ไม่สบายใจมากๆถ้ามีอะไรที่ทำให้หนู
ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ ถ้าข้างหน้าโหวพี่ค่อยมาคุยกับหนูอีกทีนึงกันนะ
ถ้าพี่ทำอะไรให้หนูได้
โอ๊ยโอ๊ย การแสดงเพียบ พี่ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้อง
เอาแล้วกลับหลังหันนี่จะเป็นท่าไหน
หาว อุบาทมากหาว
เรียกเรื่องตา
เรียกน้ำตาเรียกน้ำตา เรียกน้ำตาอยู่
วิธีเดียวกับไบร์ทเลยอะอุบาทมาก เอาโอ๊ยมาแล้ว พี่อย่าอ้วก
ล้วงคอนิดนึง
พี่ไม่เป็นไรเห็นไหมหนูก็ร้องไห้
โห ใช้ได้
พี่โอเคหนูเข้าใจพี่ไงพี่อยากมาแต่พี่ติดงานพอ พอ พอเข้าใจแล้ว
มันมืดมองไม่เห็นอ่ะ
พี่ ปอ คือจะให้ได้ใช่ไหมจะให้ไหลใช่ไหม
พูดได้แค่นี้จริง
อ่ะพูดคุยกัน นะพบ นะพบดู แค่นี้เองอ่ะแฟนบอกเลิก
อ๋อ
พี่แจ๊ค
สวัสดีครับทุกคนครับ เนื้อ
พี่แจ็คคอแห้งไหม
เนื้อเนื้อ
ฮะ
ฮะ
นี่
โอ้ยจะร้อง
พี่แจ๊คบ๊ายบาย
บายบายน้อง love ของพี่
เลิกร้องไห้นะ
น้อง love ของพี่บ๊ายบาย
สองทุ่มแล้วเบย
สองทุ่มแล้วเบย
ไป
โอ้ตายแล้ว
ผลไม้อยู่ในนี้เลย
เธอ